สวัสดีครับพบกับ vivo y สิบสอง s นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เน้นเรื่องของจอใหญ่แบตอึด แล้วก็ใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะครับ ตัวนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะในราคาที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ทุกคนหาซื้อใช้งานกันได้เลยนะครับ ในกล่องมีเคส มีคู่มือการใช้งานให้ตามปกตินะครับ ตัวเครื่องผมได้เป็นสีฟ้ามานะครับ ก็สวยงามดีนะครับ มีสาย Micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ Fast Charge หรือ Type C ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้น Wall Charge ก็แถมเป็นแบบ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ มากับหน้าจอขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด HD Plus ซึ่งการแสดงผลเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตามราคานะครับสำหรับการเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลงใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปเนี่ย เท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เรื่องของ body ก็ถือว่าขนาดเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมนะครับ ตัวฝาหลังก็เป็นฝาหลังแบบอะคริลิก ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้เล่นลวดลายอะไรเป็นพิเศษนะครับ vivo y สิบสอง s มากับ Android สิบ นะครับ ครอบด้วย Funtouch OS สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ vivo y ยี่สิบ นะครับ ดังนั้นการใช้งานทั่วไปเนี่ยคล้ายกันทั้งเรื่องฟีเจอร์ต่างๆนะครับ แอปพลิเคชัน Preload มาเนี่ยผมไออันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะ แล้วก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้อีกนะครับ สามารถดูหนังได้ดู Netflix ได้ดู YouTube ได้นะครับ แบบ HD อันนี้สามารถดูได้เลยนะครับมีอะไรอีกมีแบตเตอรี่ครับ ที่ใส่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้สามารถเสียบ Reverse Charging สำหรับใช้งาน gadget ต่างๆ ได้นะครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจแต่ไม่มี Fast Charge นะครับ ก็เป็นข้อจำกัด การเล่นเกมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Helio พี สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นชิปที่อยู่ระดับล่างๆนะครับ สามารถเล่น อาร์ โอ วี ได้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เฟรมนะครับ เฟรมจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้เกิน สามสิบ เฟรมนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ที่น่าสนใจคือเล่น Project เอ ทรี ได้นะครับ เอ ทรี Still Alive นะครับ เอฟเฟกต์ตุ้มตามอย่างเงี้ยก็ยังสามารถเล่นได้ตามปกตินะครับ ก็ถือว่าโอเคทีเดียว เรื่องกล้องมากับกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับ vivo y ยี่สิบ นะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide แต่อย่างใดนะครับ มีแค่ถ่าย Portrait หน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถแต่ง skin tone ได้ก็เหมาะกับการถ่ายคนนะครับ เรื่องของวิดีโอสามารถถ่ายได้ที่ Full HD ครับ ไม่มี อี ไอ เอส หรือกันสั่นนะครับ ก็เป็นถ่ายแบบปกติเลย ส่วนเซลฟี่เนี่ยใส่กล้องหน้ามาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ครบครับตามพื้นฐาน ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแต่ง skin tone ได้นะครับ เรื่องคุณภาพก็อยู่ระดับกลางๆครับ สามารถถ่ายภาพทั่วไปได้นะครับสำหรับลงโซเชียล ไอ จี อะไรต่างๆนะครับ ถ่ายคนดีมากจริงๆ เอาจริงๆนะ คือมือถือ สี่พัน บาทเนี่ย ผมว่าถ่ายคนดีกว่ามือถืออ่าบางรุ่นสิอีกนะครับ ก็มากับคะแนน antutu ที่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสมากนะ เพราะเขาใช้ชิป Helio พี สามสิบห้า ก็ไม่ใช่ตัวแรงมากนะครับ เป็นตัวล่างๆ ใช้งานทั่วไปทั่วไปนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของ performance มากนักนะครับ ส่วน Memory ใช้มาตรฐาน อี เอ เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็ตามราคา สี่พัน นะครับสำหรับ vivo y สิบสอง s ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้เป็นมือถือราคาประหยัดนะครับ เปิดตัวที่ สี่พันสอง องร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อใช้งานทั่วไปไม่จุกจิก จอใหญ่ใช้งานครบลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับ เอ่อ เรื่องของ performance อาจจะไม่ได้สูงมากนะ แต่ผมว่าก็หลายคนก็ซื้อ vivo ใช้กันนะครับ เพราะว่ามันใช้ง่ายจริงๆอ่ะแหละนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ